เนี่ยมาอ้อนนะเนี่ย อ้อนแกล้งหลับนะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย กินไปเมื่อไม่ถึงชั่วโมงปลาทูคลุกข้าว แล้วมาอีก ไม่ถึงชั่วโมงอีกมาให้ปลาทูไปตัวหนึ่งเพียวๆ เนี่ย ขึ้นมาเนี่ยโดนบ่นเนี่ยทำเป็น ไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย มามุดเนี่ย ใครสนใจจะเอาแกงส้มไปเลี้ยงคะ มารับไปได้เลยนะคะ เป็นแมวจร ดื้อและซนมากเลย เนี่ย ดู โต๊ะแม่ก็รก ก็มาเบียดมาใกล้ๆ เราไม่รู้จักกันเลย เราไม่รู้จักกันเลยนะเนี่ย